สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแบทในเช้าของมื้อวันที่ 20 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆเด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะในคลิปนี้นะคะเป็นหวยซอง50,000 บาทค่ะพี่น้องคะหวยซอง50,000 บาทงวดที่ผ่านมานะคะ2ตัวเพิ่นเขามาเป็น79นะคะ2ตัวเขามาเป็น79 3ตัวเขามาเป็น3ตัวโตด895นะคะพี่น้องคะแต่ว่าชุดนี้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังหวยซองแนวทางหวยซอง50,000 บาทในคลิปนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางตัวเลขของอาจารย์ท่านใดอยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดนะคะหรือว่ามีคำติชมใดๆนะคะมีคำติชมอีหยังนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดอ่านเบิร์ดทุกคอมเมนต์นะคะและตัวเลขมื้อนี้นะคะของหวยซอง50,000 บาท ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้ะวันนี้มาถามข่าวหวยซองนะคะแม่คะ
จ้ามันมาแล้ว
อ๋อค่ะแม่
แต่ไม่รู้จะยังไงนะจะเข้าไม่เข้าแต่ว่า ก็ มันก็มาแล้วล่ะ
จ้าแม่
ก็มันก็เข้าลอตเตอรี่เขาทุกงวดนั่นแหละ
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาซื้อลอตเตอรี่เขาไม่ได้ซื้อนะแล้วเขาก็เลย ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ
ค่ะ
อ่ะ หลักร้อย
ค่ะ
ไม่ฟังทำเพลงอ่ะหลักร้อยหลักร้อย
<laughs> ค่ะ
เลข4
ค่ะ
5
ค่ะ
6
ค่ะ
0
ค่ะ
1
ค่ะ
แต่ไอ้หลักร้อยเนี่ยเอานั่นไว้เฉยๆแล้วแต่มันจะติดไม่ติด
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เขาเน้นไปสองตัวนั่นแหละ คือว่ามันจะติดหลักร้อยหรือไม่ติดก็เรื่องของมันว่าแต่ให้มันมาตัวหลัง
ค่ะ
หลักสิบ
ค่ะ
1
ค่ะ
5
ค่ะ
6
ค่ะ
7
ค่ะ
8
ค่ะ
จ้ะ หลักหน่วย
ค่ะ
1
ค่ะ
2
ค่ะ
5
ค่ะ
6
ค่ะ
0
ค่ะ
จ้ะแล้วก็เลขล่าง
ค่ะ
หลักสิบ
หลักสิบค่ะ
5
5
6
6
7
7
0
0
3
ค่ะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะ
8
8
0
0
1
1
5
5
6
6ค่ะ
จ้ะมีแค่นี้แหละแล้วก็มันก็จะมีเลขของไอ้วัดป่าแล้วก็เลขวัดใหญ่
ค่ะ
มันจะมีอีกสองอัน
ค่ะแม่
แล้วแต่แอดเอาไม่เอาก็
เอาอยู่ค่ะ
จ้ะมันก็จะมีของวัดป่ากับวัดใหญ่ที่เคย
เคยตามไหมเนาะแม่เนาะ
เข้าเคยหามานั่นแหละเคยตามมาแหละ
ค่ะ
ถ้าเป็นธรรมดาเข้าบ้างไม่เข้าบ้างบางทีมันก็เข้าเข้าเรื่อยๆแหละ
จ้า
เขาก็อยู่เท่าทุกวันนี่แหละ
ค่ะแม่
จ้ะ
จ้า
มันก็ไอ้เลขหวยซองมันก็มีแค่นี้แหละ
ค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้วัดป่าวัดใหญ่ค่อยเอาเป็นคลิปเดียวกันก็ได้
เป็นอี คลิปหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ใช่เอาอีกคลิปหนึ่งเป็นไอ้นั่นกันก็ได้
เอองวดนี้คนถามหาหวยซองเยอะมากเลยนะแม่
เอามันก็ถ้าซื้อลอตเตอรี่มันหลายตัวก็จริงมันจับยากแต่ว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ตามนั้น คือว่าอันนี้สำหรับคนเขามีตังค์ซื้อนะลูก
ค่ะ ค่ะแม่
ซื้อลอตเตอรี่เขาก็จับซื้อเอาในนี้ในนี้แล้วแต่จะชอบไม่ชอบแหละแต่คุณนายเขาว่าชอบไม่ชอบว่าแต่มีในนี้เขาซื้อหมดแหละ
อืมค่ะ
เพราะเขามีตังค์เนาะเขาก็ซื้อได้หมดนั่นแหละถูกไม่ถูกแต่มันก็ถูกคุ้มของเขาแหละลูก
ค่ะ ค่ะแม่
ก็คุ้มของเขาแหละ งวดก่อนเขาก็ได้ล่างงวดนี้เขาก็ได้ล่างเยอะสองใบอ่ะ
อืม
ไอ้เลขสองตัวนั่นน่ะ
79เลยเนาะแม่
นั่นแหละเขาก็ได้ของเขามันได้มาเป็นเลขท้าย แต่รางวัลอื่นเขาก็ได้เยอะอยู่เด้
อ๋อ
แม่ก็ไม่ได้สนใจเขาหรอก
อืม
ได้รางวัลอะไรก็แม่ไม่ไปตรวจเขาแล้วเดี๋ยวนี้
เหมาะคือเหมาะสำหรับคนมีตังค์เยอะเนาะแม่
ใช่เหมาะสำหรับคนมีตังค์ซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
ค่ะ
เขาก็ จะถูกของเขาน่ะมันก็หลายตัวจริงอยู่แต่ว่ามันก็ถูกอ่ะ
มันถูกแล้วมันก็ถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะแม่เนาะถ้าดวง
ใช่แล้วมันก็ไปเข้า
เรามีอ่ะ
ก็ไปเข้ารางวัลใหญ่ดีกว่าเราไปหาสเปะสปะแบบ
อืม
จักจะเอาตัวอะไรเดาเอาเนี่ย
ค่ะ
เราเอาไปตามเนี่ยของเขาเขาก็ได้เงินก็เพราะไอ้พวกเนี้ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องวิ่งหาอาจารย์เหมือนแต่เก่าเลย
แล้วได้ แล้วก็
แต่ก่อน
ลดความเหนื่อยน้อยลงนะแม่
<laughs> มันร้อนด้วยอากาศร้อน
<laughs> ใช่แม่อุ้ยร้อน
แล้วก็ มันไปยากออกยากเขาก็เลยเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ก็แบบว่าแต่ก่อนเนาะต้องไปหาอาจารย์เลขสองตัวสามตัวหรือบนอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือวิ่งเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
หยุดอยู่เจ้าเดียวเลยหวยซองอย่างเดียวเลยนะแม่
ใช่หวยซอง50,000อย่างเดียว
ค่ะ จะประหยัดลงเยอะเลยหนูว่า
ว่า เออว่าอย่างว่าบางคนว่า ไม่เชื่อหรอกว่าไม่ถูกเชือดมันจะถูกเชือดยังไงเอสก็ดูเถอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าจะให้รายงาน ตลอดเนี่ยโอ้ยมันก็เหมือนเราขี้โม้เหมือนกับอะไรอ่ะ
ค่ะ
แม่ขณะแม่เป็นคนเห็นกับตาชัดๆแม่ก็ยังเบื่อเลยอ่ะ เบื่อแบบว่าเขารวยเราไม่ได้รวยกับเขาอ่ะ
<laughs> อืมค่ะแม่
เออ ถ้าเราจะไปซื้อเราก็ทุนเราไม่กล้าลงเหมือนเขาอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้เขาก็ลงทุนจนอยู่ตัวละจนแบบว่าเขาไม่ได้เอาทุนเก่าทุนอะไรเขามาเขาก็เอาทุนหวยของเขาเนี่ยเล่นต่อไป
อืม ค่ะ
แล้วก็จ้างคนไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเขาก็ทำจากน้อยไปหามากจริงๆแต่เขาทำมาเป็นปีแล้วเนาะเราก็
ค่ะ ใช่ใช่แม่หวยซองนี้ได้มานานแล้วเนาะแม่เป็นปีแล้ว
ก็หันเขาหันจนเจออะเนาะคือว่าเขาจนถูกช่องถูกเข้าช่องถูกอะเนาะ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนแต่ก่อนเขาคุณนายเขาก็นำหวยเอยตามหวยซองนะแต่ว่าไม่ใช่ชุดนี้นะแม่อีกเจ้าหนึ่ง
พูดง่าย
อันนั้นเขาก็ไม่เข้านะเจ้านั้นจนคุณนายเขาเบื่อหวยซองเนาะจนมาเจอเจ้านี้เนาะแม่
ๆใช่ ใช่
อืม
อันนั้นแหละจนเขาตามจนเบื่อหมดทีนี้ก็มาเจอทางนี้ก็เลยได้
ค่ะ จนได้หยุดอยู่เจ้าเดียวเลย
จนไอเด็กของไอ้ป้าเปิ้ลเขาจนเขาไม่ได้ติดต่อไม่ได้ถามหาไม่ได้แม่ก็เลยไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
อืม ค่ะ
นั่นแหละ จะเขาถูกกันยังไงไปกันถึงไหนแล้วผมไม่รู้
ค่ะ
นั่นแหละ
เขาก็จะได้ของเขาอยู่แล้วมั้งหวยไอ้ทางเด็กหอน่ะ
ได้เขาก็ได้ของเขาเรื่อยเขาซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน
อืมจ้ะแม่
แต่เขาก็จับแต่เลขของ ร้านเขาเขาไม่ได้ไปจับเลขอื่น
ค่ะ
เขาก็จับแต่เลขจิ้งจกกับเลขนั่นเขาก็เข้าของเขาลอตเตอรี่
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้โลภมากอะได้9 ใบ 10 ใบได้นะเขาก็พอแล้ว
ค่ะ
บางทีเขาก็ได้ข่าวอยู่บางทีเขาก็ได้สองตัวสามตัว ตัวหน้าตัวหลังอะไรไปเงี้ยเขาก็อยู่พอกินเลยไปถึงกับ แบบคุณนายดอกคุณนายเขาทำเป็นกิจวัตรแล้ว
<laughs> ว่าไม่ได้หรอกคนรวยนะแม่เนาะ
เป็นอาชีพไปแล้ว เออคนมีตังค์น่ะพูดง่าย
ค่ะจ้ะ จ้ะ
ยาก ขี้งกด้วยเดี๋ยวนี้
เอา <laughs> เอาแม่เดี๋ยวหนูทวนก่อนนะแม่นะหวยซอง
จ้าจ้า
หลักร้อยค่ะมี45601นะคะ
จ้า จ้า
หลักสิบ15678ค่ะ
จ้า
หลักหน่วยมี12560นะคะ
จ้า
แล้วก็ล่างหลักสิบ56702เอ้ย03ค่ะ
จ้า
แล้วก็หลักหน่วย80156นะคะ
จ้าลูก
จ้าคุณแม่ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จ้าจ้า
จ้าคุณแม่คะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
จ้าลูกสวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
โชคดีจ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขหวยซอง 50,000 บาทนะคะพี่น้องคะชุดนี้สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคือจังคุณนายเราตัวนี้เรา เอาแต่หวยซองอย่างเดียวเลยนะคะหวยซอง50,000อย่างเดียวนะคะเจ้าอื่นนี่เราบ่ได้สนใจเลยนะคะเราเอาชุดนี้ชุดเดียว ชุดนี้ก็เอาอยู่นะคะเราถือทุกงวดนะคะพี่น้องคะบางงวดนี้ถือหอดรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่1นะคะพี่น้องรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่1ใบหนึ่งก็ตกใบละแสนแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ชุดนี้งวดที่ผ่านมานี่เขา3ตัวโต๊ดแล้วก็2ตัว79นะคะพี่น้องคะสำหรับงวดนี้นะคะชุดบนค่ะหลักร้อยบน45601หลัก10นะคะ หลัก10บนค่ะ15678หลักหน่วยบน12560นะคะพี่น้องคะบันนี้ล่างนะคะพี่น้องหลัก10ล่าง56703นะคะหลักหน่วยล่าง80156นะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะแนวทางตองหวดหวยซอง 50,000 บาทนะคะมื้อนี้คุณแม่โคราชได้ติดตามมาฝากนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอด้วยนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกโตนะคะเด้อจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ใส่วิจารณญาณก่อนที่สิตัดสินใจลงทุน สำหรับชุดนี้นะคะเพราะว่าตัวเลข มีเข้ามีหลุดแล้วก็การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชนะคะพี่น้องคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องชุดนี้นะคะสนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้อง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่นะคะพี่น้องคะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่นะคะมีโอกาส ที่สิถือรางวัลใหญ่พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดกับพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยซอง 50,000 บาทต่องวดนะคะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแบได้คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ